สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า เปิดกรรมของคนเจ้าชู้ที่หักหลังคุณทำร้ายจิตใจของคุณ วิบากกรรมของเขาจะเป็นอย่างไรตอนนี้เวลานี้ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะด้วยการกด subscribe และแชร์ก่อนที่จะเข้ามาฟังคลิปนะให้นึกถึงใบหน้าของเขาคนนั้นนึกถึงชื่อของเขาคนนั้นนะว่ามีเขานะเป็นเรื่องราวของคุณและเขาอยู่หรือเปล่านะสกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำไฟธาตุไฟเมษสีธนู Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Libra ราศีตุลธาตุลม Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 7 8 2 23 39 นะคะ เรามาดูอักษรย่อ อักษรย่อนะคะ อาจจะเป็นชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและเขาก็ได้ มีตัว W นะคะ T A Z 4 J D dog L E C S O นะคะ U Y มีหรือเปล่าเอ่ยนะคะ สามารถกดพอหยุดที่หน้าจอตรวจสอบ ลัคนาราศีตรวจสอบอักษรย่อนะคะ เรามาดูกันว่ากรรมของคนที่ทำร้ายคุณนะกรรมของคนที่คิดนอกใจคุณทำร้ายจิตใจทำร้ายหัวใจของคุณนะคะเขาอาจจะเป็นภรรยาเป็นสามีของคุณอาจจะเป็นคนรักของคุณนะกำลังคบกำลังสานสัมพันธ์กันอยู่ดีๆแล้วนะนอกใจไปมีความสัมพันธ์อื่นก็ได้เรามาดูซิว่าคนคนนี้นะคะณตอนนี้เวลานี้พลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะเรื่องราวของคุณและเขาเป็นอย่างไรนะเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเนาะจะเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันนะคะพลังงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันกับคนเจ้าชู้คนที่ทำร้ายหัวใจของคุณคนที่หักหลังคุณ แปดคทา เหมือนมีการอยากจะติดต่อมาพูดมาคุยนะคะ เหมือนอยากจะมาเจอมาสานสัมพันธ์ด้วยแหละ มาตกลงมาเคลียร์ นะ มาปรับความเข้าใจกันด้วยนะ เป็นพลังงานเหมือนตัวเขาเนี่ยน่าที่จะได้รับในเรื่องของวิบากกรรมแล้วนะ ความเจ็บปวด ความเสียใจแล้วนะคะ น่าที่จะถูกลงโทษแล้ว นะ เพราะว่าไพ่ The Judgment ออกมาเนี่ย เหมือนโดนตัดสิน เหมือนโดนพิพากษานะ เหมือนโดน เรียกว่าเวรกรรมนะคะ มันตามทันแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกเนี่ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ คนที่เขาไปเลือก น่าที่จะมีการปฏิเสธเขา น่าที่จะไปเลือกคนอื่น นะคะ แล้วก็ตัดสินใจจบกับเขา นะ โดยที่แบบเลิกลากันแล้วนะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ไม่ได้สานสัมพันธ์กันแล้ว เพราะว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเหมือน มีรักซ้อน หรือว่าเจ้าชู้ไม่ยอมหยุดอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนคุยเรื่อยๆ ไม่ให้สถานะก็ได้ อาจจะเป็นที่ตัวเขาก็ได้นะ ที่ไปคุยไปสานสัมพันธ์นะคะ ไปเลือกกับอีกคนนึง แล้วก็สุดท้ายแล้วนะ ก็เหมือนไม่เลือกคนนั้น ไม่ให้สถานะคนนั้น นะคะ เหมือนคบคุยหรือว่าเหมือนหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองอะ ประมาณที่คุยคบด้วยนะ แล้วก็สานสัมพันธ์ไปด้วย อาจจะมีอะไรลึกซึ้งกันด้วย แล้วก็นะคะ มองถึงในเรื่องของผลประโยชน์การเงินอะ เหมือนกับจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องเปย์ นะ แล้วก็ให้ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่ไม่ได้รับความรักใดๆ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ ที่จะต้องเปย์อีกฝ่ายหนึ่งมากๆ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไม่ได้รับความรักจากอีกคนนั้นเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วสุดท้ายแล้วก็ทำให้คนคนนี้นะ คิดอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณ นะคะ อยากจะมาเล่า อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูซิว่านะ เรื่องราววิบากกรรมของคนที่ทำร้ายคุณนะคะ เป็นพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายที่หักหลังคุณในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรู้สึกนะ ไปเลือกอีกคนหนึ่ง เรามาดูซิว่าหลังจากที่เขากับคุณไม่ได้ติดต่อกัน เขาไปเลือกอีกความสัมพันธ์หนึ่ง ชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะคะ ชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้เวลานี้ ชีวิตเขา The Moon เขาเสียใจ เขาทุกข์ใจ เขาไม่มีความสุขค่ะ 9ถ้วยเนี่ยนะ The Moon นะ แล้วก็เหมือนมีการคิดถึงเรื่องราวเหตุการณ์อดีตด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ หรือว่าเรื่องราวของเขากับอีกคนนั้นก็ได้ รู้สึกว่าไม่มีความสุขอะ แล้วก็เหมือนจะเลิกก็เลิกไม่ได้นะคะ จะหยุดความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่าจะต้องมีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องเคลียร์ จะต้องสะสางกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะมันมาไกลแล้วอะ มันเหมือนกับเขาลงทุนไว้เยอะนะคะเหมือนอาจจะมีการเปย์อาจจะมีการ สร้างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะร่วมกันแล้วนะคะเขาก็คิดว่าเขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ นะให้ ไปด้วยดีนะประมาณที่แบบเหมือนพยายามสุดความสามารถเลยนะคะไม่อยากจะให้ทะเลาะกันไม่อยากจะเลิกกัน นะคะก็ยอมทุกอย่างอะนะคะไม่ว่าจะรู้ นะเรื่องราวของคนที่เขาไปคบไปสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ยรู้ว่าแอบทำอะไรลับหลัง นะแอบทำพฤติกรรมไม่ดีแอบทำตัวไม่ดีนะแอบมีกิ๊กแอบสานสัมพันธ์กับคนอื่นหรือว่ารู้ว่าเขาหลอกนะคะแต่ก็เต็มใจให้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้หลอก นะคะเพื่อที่จะเหมือนกับว่าประคับประคองความสัมพันธ์ให้ถึงอนาคตข้างหน้านะคะเนี่ยเจ็ดดาบเนี่ยรู้นะแต่เหมือนกับ ก็ต้องอดทนอะนะเพราะว่ามาไกลแล้วหรือว่าเหมือนกับอาจจะมีการลงหลักปักฐานอะไรนะทุ่มเททุ่มเงินนะเสียแรงกาย นะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะพยายามที่จะไม่สนใจ เขาเนี่ยพยายามที่จะไม่สนใจพยายามที่จะเหมือนกับปลอบใจตัวเองประมาณนี้นะคะให้ความหวังตัวเองว่าทนอีกสักนิดทนอีกสักหน่อยเถอะนะนะคะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ที่เขาไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยเนี่ย นอกจากหลอกลวงในเรื่องของการเงิน หลอกลวงในเรื่องของผลประโยชน์นะคะบางทีเนี่ยคือแบบเหมือนไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วก็เหมือน ประมาณที่เหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างอะปรนเปรอเขา นะในเรื่องแบบของเพศอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย The Devil เนี่ยผู้หญิงผู้ชายคนนั้นที่เขาทุ่มเทให้เนี่ยคือไม่อยากจะเลิกกับเขาแหละเพราะว่าได้รับผลประโยชน์จากเขานะคะแล้วก็มีการที่แบบเหมือนทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้เขาหลงรักนะคะ เหมือนกับเรียกว่าปนเปื้อปรนนิบัติพัดวีเรื่องบนเตียงเต็มที่ให้กับเขาเขาก็เลยนะอาจจะมีความหมกมุ่นนะกับผู้หญิงผู้ชายคนนี้ นะแล้วก็เหมือนกับว่าคือรู้ทั้งรู้แหละว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้หลอกลวงเขา นะแต่ก็ เนี่ยรู้ทั้งรู้นะคะบางทีก็เหมือนกับว่า อาจจะโดน คุณไสยเสน่ห์ยาแฝดจากผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะคะแล้วมีคนอื่นมาเล่าให้ฟังเนี่ยคือรู้ทั้งรู้แต่ก็เหมือนกับถอนตัวถอนใจไม่ได้ถอน เรียกว่าเหมือนจมปัก นะอยู่กับเสน่ห์อยู่กับ กามอารมณ์ตรงนี้นะคะทั้งที่คนอื่นก็เตือนก็บอกแล้วแต่ไม่สามารถที่จะเลิกกับคนนี้ได้อะนะคะหรือว่าบางทีเขาก็อาจจะมีครอบครัวกันหรือว่ามีอะไรที่มันลึกซึ้งกันมากกว่านี้นะคะโดยที่แบบ คือถ้าแบบเขานะคะซึ่งเป็นสามีของคุณที่เหมือนกับว่าที่เลิกกับคุณไปนะเพราะว่าอาจจะไปหลงเสน่ห์ของผู้หญิงคนนี้ นะคะเพราะว่าปรนเปรอเขานะเต็มที่ประมาณเนี้ยนะหลงกามอารมณ์ นะหลงความต้องการเนี่ยนะคะเหมือนเขาอาจจะ ไม่ยอมสูญเสียตรงนี้ไปทั้งๆที่รู้ว่าโดนหักหลังทั้งๆที่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้แบบ ไปมีความสัมพันธ์อื่นนะคะคุยหลายคนคบหลายคน นะคือแบบใครเปย์ให้เยอะนะใครทุ่มเงิน นะเปย์เงินได้เยอะคนนั้นก็จะได้ตัวของผู้หญิงผู้ชายคนนี้ไปประมาณนี้คือแบบจะต้องแข่งขัน นะจะต้องเหมือนแข่งแย่งชิงดีอ่ะยิ่งผู้ชายนะคะไปเจอผู้หญิงที่แบบเหมือน มีคนมาจีบเยอะๆอ่ะจะมีความที่เหมือนกับว่าถ้าใครได้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้มาครอบครองเนี่ยคือจะเก่งมาก นะคะจะเหมือนกับว่า มีเรียกว่ามีความ ได้รับการยอมรับได้รับการชื่นชมอะไรเงี้ยคือเขาก็ต้องเปย์หนักอ่ะ นะให้ผู้หญิงคนนี้นะคะที่สุดเลยประมาณที่แบบเหมือนทุ่มเทเสียเงินนะเสียทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่อาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งกันก็ได้แต่บางคนก็มีนะบางคนก็ติดในเรื่องของ การปฏิบัติพัดวีนะคะอะไรประมาณเนี้ยนะคะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้อาจจะเก่งช่ำชองประสบการณ์ในเรื่องบนเตียงทำให้เขาติดใจก็ได้นะคะ เรามาดูซิว่า ทั้งๆที่เขารู้นะคะ มีทั้งคนเก่ามีทั้งคนใหม่นะ พลังงานของคนที่มาติดพันผู้หญิงคนเนี้ยนะคะมีทั้งสามีเก่าทั้งแฟนเก่าแฟนใหม่นะแล้วก็รวมทั้งตัวเขาด้วย นะเขาก็รู้นะเนี่ยคือแบบ ผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ลืมนะ สามีเก่าไม่ลืมแฟนเก่าของเขานะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ยอมเลิกเด็ดขาดเลยก็ได้นะ ส่วนตัวเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าคือยอมรับทำใจไม่ได้อาจจะด้วยหลงเสน่ห์อาจจะรักไปแล้วนะอาจจะเหมือนกับว่า เรียกว่าคือต้องการผู้หญิงคนนี้มากๆหลงเสน่ห์มากๆนะเพราะว่าเขาอาจจะไม่เคยได้สิ่งนี้จากคุณหรือว่าจากใครก็ได้นะคนของคุณก็เลยประมาณที่แบบเหมือน เรียกว่า ไปหลงนะผู้หญิงผู้ชายคนนี้หัวปักหัวปั๊มนะคะแล้วก็เหมือนกับทำใจไม่ได้ยอมรับไม่ได้เนาะ ทั้งๆที่รู้แบบโดนสวมเขาก็ยังต้องยอมนะคะก็ยังต้องเสียเงินเสียทองให้เขาอีกนะโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะมาดูซิว่ากรรมที่เขาจะต้องได้รับเนี่ยนะคะมันเหมือนผลกรรมที่เขาจะได้รับนะมันเป็นการที่เขาอะ ถูกทรยศหักหลัง นะคะ รู้ แต่ก็ต้องยอมรับตรงนี้นะเพราะว่าไม่สามารถที่จะถอนตัวถอนใจ นะไม่สามารถที่จะเหมือนทำอะไรได้อะคือแบบมันอาจจะด้วย การปฏิบัติพัดวีของผู้หญิงผู้ชายคนนี้ก็ได้ที่ทำให้เขาคลั่งไคล้หลงไหลเขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะนะเขาอยู่ด้วยบางทีผู้หญิงผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่เขาเลือกที่จะสร้างครอบครัวด้วยแล้ว นะก็เลยทำให้เหมือนกับ คนของคุณนะคะไม่ยอมเหมือนตัดใจเลิกนะกับคนคนนี้เลยนะ ทั้งๆที่โดนสวมเขาทั้งๆที่แบบเหมือนณตอนนี้เวลานี้คนของคุณอาจจะ เหมือนเรียกว่ารู้แล้วนะคะแต่ก็ ประมาณที่ ดูๆไปก่อนนะคะเหมือนกับพยายามที่จะดูๆไปก่อนหรือว่าพยายามที่จะทำใจ นะค่อยๆที่จะทำใจให้ห่างหรือว่าให้ไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็เหมือนกับไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก นะเพราะว่าอาจจะเหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้คนของคุณอาจจะเหลือเงินน้อยหรือว่าทุ่มเงินไปเยอะนะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไปเยอะแยะมากมายอะ พยายามตัดใจอยู่นะว่าจะเอายังไงดีนะจะตัดสินใจ จบหรือว่า จะไปเริ่มต้นใหม่หรือว่ายังไงหรือว่าจะพยายามที่จะประคับประคองต่อไปประมาณนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนลังเล รอดูซิว่า นะคะ ผู้หญิงคนนี้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่าจะปรับปรุงตัวเองหรือเปล่าประมาณนี้เหมือนเขาก็ยัง รัก แล้วก็ให้โอกาสนะผู้หญิงคนนี้อยู่ทั้งๆที่รู้ว่าผิดทั้งๆที่รู้ว่านะ ถูกหักหลังถูกสวมเขานะคะเสียเงินเสียทอง มาดูซิว่านะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะที่กำลังหักหลังเขานะคะ เหมือนผู้หญิงคนนี้นะพยายามที่จะใช้เสน่ห์ใช้ความสวย นะมัดใจคนของคุณ เพื่อที่จะปอกลอกเพื่อที่จะทำให้คนของคุณเนี่ยนะไม่เหลืออะไรเลย ประมาณที่แบบเหมือนไม่เหลือทรัพย์สินเงินทองข้าวของนะเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรน่ะประมาณที่ผู้หญิงคนนี้นะคะต้องการที่จะ ให้คนของคุณไปเปย์นะคะให้เงินยกสมบัติให้ทุกอย่างอาจจะมีการทำพินัยกรรม นะยกมรดกนะเงินเดือนต่างๆให้นะคะแล้วถึงจะมีการปล่อยให้คนของคุณ นะคะ จบจากเขาประมาณนี้คือแบบต้องได้สิ่งของต้องได้ของที่ต้องการต้องได้ทรัพย์สินเงินทองนะเหมือนเปลืองเนื้อเปลืองตัว นะทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเททุกอย่างแล้วนะขอเป็นสิ่งของเงินทองนะจากคนของคุณนะคะคือแบบจะเอาให้หมดเลยอะนะจะทำให้คนของคุณแบบ ล้มละลายนะคะชีวิตเหมือนกับว่าย่ำแย่นะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ นะคะคืออาจจะมีความที่แบบเหมือน อาจจะหึงหวงนะคะโกรธแค้นชิงชังอะไรบางอย่างเพราะว่าเนี่ยมันเป็นการชดใช้นะการที่คนของคุณไปเจอผู้หญิงคนเนี้ยนะคะอาจจะเป็นเหมือน เคยไปทำอะไรนะคะกับใครไว้อาจจะทำกับคุณไว้ก็ได้นะก็ไปเจอคนที่เหมือนทรยศหักหลังอะนะเหมือนกับว่ามันเหมือนเป็นผลเวรกรรมอะเนี่ยเป็น The Wheel of Fortune อะกงกรรมกงเกวียนนะสะท้อนย้อนกลับนะคะ มันเหมือนกับว่าแทนที่เขาจะรักแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณ นะแทนที่เขาจะเหมือนกับว่ารักเดียวใจเดียวกับคุณเนี่ยนะไปเหมือนกับ ไปมีความสัมพันธ์อื่นนอกใจคุณสุดท้ายแล้วนะสิ่งที่เขาจะต้องได้รับมันจะเป็นบทเรียนให้กับคนของคุณเนี่ยนะคะเหมือนกับเข้าใจ ว่าคนไหนรักคุณจริงๆคนไหนซื่อสัตย์ กับคุณจริงๆประมาณนี้ นะคะนี่แหละคือเป็นวิบากกรรมของเขา นะฉะนั้นตัวของคุณเนี่ยใช้ชีวิตให้มีความสุข นะคะใครที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้ใครที่หักหลังคุณไว้ นะคะแม้ว่าชีวิตของเขาเขาจะเหมือนกับไปใช้ชีวิตที่มีความสุขร่วมกัน แต่วันเวลามันผ่านไปวิบากกรรมต่างๆมันจะสะท้อนย้อนกลับนะวนเวียนไปให้คนเหล่านั้นได้รับรู้นะถึงกรรมที่เขาสร้างขึ้นนะคะไม่ต้องไปสาปแช่งหรือว่าไม่ต้องไปสนใจนะเราโฟกัสสิ่งใหม่เราโฟกัสที่อนาคตของเรานะคะณตอนนี้เวลานี้พลังงานของเขาเหมือนกับว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเขาเสียใจมากๆที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ ที่หักหลังคุณนะคะแต่ครั้นที่จะกลับมาหาคุณนะดูเหมือนพลังงานของคุณเหมือนไม่ให้อภัยเขา นะโกรธแค้นจริงจังเขานะ ก็ตั้งแต่วันนั้นอะที่จบจากกันนะเขาก็เหมือนกับว่าไม่กล้าที่จะเข้ามาขอโทษมาสานสัมพันธ์กับคุณหรือว่าไม่กล้าที่จะกลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเนี่ยจะใช้ชีวิต ของตัวเองให้มีความสุขได้อย่างไรเนาะไม่ต้องไปคิดมากนะคนที่ทำอะไรไว้เขาก็ต้องได้รับผลกรรมของเขาอยู่แล้วนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ